สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมพ่อคิวพาชิมครับ วันนี้จะพามาชิมนี่ฮะเป็น ก๋วยเตี๋ยวหมูสับลูกชิ้นปลาครับผม ก็ เป็นน้ำใสนะ ใส่พริกป่นเรียบร้อย เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับผม ผักไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้มีแค่มะตูมแขกอย่างเดียวเลย กินกับแคบหมูครับผม อร่อยมาก แม่ค้าลวกเส้นชัดรุ่น เละ <laughs> ดีนะเคี้ยวง่ายดิ ดูดิ อร่อยมาก โอเคครับผมโห ลูกชิ้นปลาเนาะเคี้ยวหนึบๆเด้งอร่อยมากครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมพ่อคิวครับผมวันนี้พ่อคิวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ